สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น part ที่ เจ็ด แล้วนะครับที่จะพูดถึงเรื่องของการ mix เพลงเบื้องต้นนะครับ สำหรับ part นี้นะครับเราจะมาดู ใน track ที่ เก้า และ สิบ นะครับจะเป็นใน track ของ Acoustic Guitar นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราได้ผ่านของ กีตาร์ไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เรามาดูเสียง Acoustic Guitar กันก่อนนะครับว่า ก่อนที่เราจะใส่ plugin ต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ครับในส่วนของ Acoustic Guitar นี้นะครับผมได้ทำการ cut ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเพราะว่า ตัว ตัวย่าน low ของกีตาร์เนี่ยมีเสียงบวมหึ่งออกมานะครับเลยผมไม่ต้องการเสียงนี้ก็เลย cut ทิ้งลงไปนะครับจากนั้นก็ boost ที่ สี่จุดหก เค นะครับเราลองมาฟังกันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรา boost มันขึ้นมา เราจะได้ยินเสียง pick กับสายเพิ่มมากขึ้นนะครับที่ย่านนี้แล้วเราก็ผมก็ boost ที่ สิบห้า เค นะครับซึ่ง ย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่ทำให้รู้สึกโปร่งขึ้นนะครับซึ่งซึ่งเพิ่ม A ซึ่งเพิ่มแอร์นะครับให้กับตัวกีตาร์เองนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดปิดดูนะครับ ครับแล้วก็สำหรับ ในส่วน plugin ตัวต่อไปนะครับเป็น คอมเพรสเซอร์เช่นเดิมนะครับซึ่งผมก็ ใช้ คอมเพรสเซอร์ที่มีวงจรแบบ เอ่อ octo นะครับซึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อเต็มๆมันย่อมาจากอะไรนะครับแต่ว่า อยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับซึ่ง วงจรตรงนี้นะครับจะจะมี character ของเสียงที่ต่างกันนะครับ ตัว ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าให้ให้ character ในย่าน high ได้ดีกว่านะครับ กว่าแพลตินัมนะครับโดยส่วนตัวนะครับซึ่ง ตัว แผงวงจรของคอมเพรสเซอร์ต่างๆเนี่ย จะให้โทนเสียงที่หลากหลายนะครับ ยังไงลองปรับลองใช้ดูนะครับ หลังจากที่ผมเลือกเป็น Opto แล้วนี่นะครับ ผมก็มาปรับตัวคอมเพรสเซอร์ดังค่าพารามิเตอร์ที่เห็นในเบื้องต้นนะครับ ลองมาฟังดู เดี๋ยวลองปิดบายพาสก่อนนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว Gain Reduce นะครับ จะลดลงไป น้อยมากนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็แค่ควบคุม Dynamic แค่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ควบคุมตรงนี้มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สำหรับในส่วนของ Rhythm Part แล้วก็ ตัวของ part กลองทั้งหมดนะครับ ก็ได้จบลงแล้วตรงนี้นะครับ ซึ่ง ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะ พูดถึงส่วนของ Vocal อ๋อ ขอโทษทีนะครับ ลืมในส่วนของ Acoustic Guitar Solo ไปนะครับ ตรง เหลือตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยครับ ตรงส่วนของ อี คิว นะครับ เช่นเดิมผมก็ low cut ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะครับ ถ้าผมคัดย่านนี้ลงไปเพราะว่ามันเป็นย่านที่เหมือนกับเสียงปิกกระทบกับกับตัว สายกีตาร์นะครับ แล้วมันดังแบบเหมือนตึกตึกซึ่งซึ่งผมก็ไม่ต้องการมันมันชัดเจนไปเวลาที่เรารวมกับเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับทำให้ อาจจะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เช่นเคยนะครับ ผมก็ boost ที่ สี่จุดห้า เค นะครับ แล้วก็ boost ที่ สิบห้า เค ขึ้นไป ห้า เพื่อความชัดขึ้น เดี๋ยวเราลองมาฟังก่อนและหลัง อี คิว ดูครับ